Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะเอาจะเรียกว่าอะไรครับเอ่อเป็นข้อคิดที่ได้จากพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันท์นะ ผม refer นิดนึง เพราะว่าผมรีวิวมา สอง ตอนเนี่ย เป็นข้อคิดที่มาจากหนังสือเล่มที่ชื่อว่าเรื่องธรรมดาสามัญประจำบ้านนะครับ แต่มันมีของแถมมาหนึ่งนะครับ จริงๆมันมีของแถมสองอย่างนะครับ ก็คือยาดมนะครับ ก็น่าจะเป็นสปอนเซอร์นะ ยาดมตาโป๊ยเซียนนะครับ แล้วก็คล้ายๆเป็นการ์ดนะอยู่ในตลับเป็นเป็นการ์ดอะนะครับ ที่มาพร้อมกับหนังสือ คราวนี้ก็สงสัยว่าไอ้การ์ดมันคืออะไรนะครับ ก็เลยหยิบมาอ่านนะครับ ในการ์ดเนี่ยก็จะเป็นของสำนักพิมพ์มติชน แล้วเขียนว่าเรื่องธรรมดาสามัญประจำบ้าน แล้วก็มีสปอนเซอร์เหมือนกัน ไหนๆเขาเป็นสปอนเซอร์แล้วขออนุญาตแชร์เขาแล้วกันนะครับ ยาดมยาดมตาโป๊ยเซียนเหมือนกัน ก็เลยหยิบการ์ดมาพลิกอ่าน เฮ้ย ผมว่ามันเป็นข้อคิดดีๆที่ที่พี่ตุ้มเขาอาจจะเขียนไว้กับหนังสือหลายๆเล่มนะ ไม่ใช่เล่มนี้เล่มเดียวนะครับผมเลยเอางี้แล้วกัน ขอมาเล่าให้ฟังว่ามันมีข้อคิดอะไรบ้างนะ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง หรือว่าผมมีความเชื่อกับข้อคิดอย่างนี้แบบนี้ยังไง หรือมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับข้อคิดเหล่านี้อย่างไร ก็คิดว่าอาจจะสักสองตอนนะครับ หรือสามตอนไม่เกินนะครับ เพราะว่ามันก็คือการ์ดก็มีหลายการ์ดนะ เป็นหลายสิบการ์ดเลยนะครับ อ่ะ เราเริ่มต้นกันเลยนะครับ เล่าที่มาที่ไปให้ฟังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็สลับไปสลับมานะ เอามาสลับเล่นนะครับ ไม่ได้เรียงตามลำดับที่เขาให้มาตั้งแต่แรกนะ พี่ตุ้มเขียนว่าเราเปลี่ยนแปลงโลกได้สองแบบ แบบแรกคือการลงแรงเปลี่ยนโลกใบเดิมให้เป็นโลกใบใหม่ แบบที่สองก็คือการเปลี่ยนมุมมองต่อโลกใบเดิม แค่เปลี่ยนความเคยชินเราจะพบโลกใบใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม ผมชอบคำเปรียบเปรยนี้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาจะเปลี่ยนโลกเนี่ยชอบคิดถึงแบบแรกมากกว่าแบบที่สองนะ หรืออย่างน้อยๆก็ตัวผมเองเนี่ย คือถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนโลกใช่ไหมเราก็บอกว่าจะต้องลงแรงเนาะทำให้โลกใบเดิมมันเปลี่ยนเป็นใบใหม่ ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะ ที่ผมนึกได้ตอนนี้เลยคือรถติด ถ้าเราอยากให้รถติดมันหายไปเนี่ยเราก็ต้องลงแรงนะจะสร้างรถไฟฟ้าก็ว่ากันไปนะครับ จะสร้างถนนเพิ่มจะทำอะไรสักอย่างก็คือลงแรงเปลี่ยนโลกใบเดิมให้เป็นโลกใบใหม่อะโลกใบใหม่ที่รถไม่ติด ถามว่าแบบนี้ดีไหมดีนะครับ ดี แล้วก็สนับสนุนให้ทำนะ แต่แบบนี้บางทีมันใช้เวลานาน รถไฟฟ้ามันไม่ได้ดีดนิ้วตุ๊บรถไฟฟ้ามาเลยใช่ป่ะ ผมผมสนใจแบบที่สอง เพราะว่าแบบที่สองทำได้ทันที เปลี่ยนมุมมองต่อโลกใบเดิม แค่เปลี่ยนความเคยชินเราจะพบโลกใบใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม อันนี้ชอบมาก รถติดเหมือนกัน เอาล่ะ แก้ไม่ได้วันนี้ แต่วันนี้เราเปลี่ยนมุมมองที่เรามองรถติดได้ไหม ผมไม่ได้บอกว่าต้องเปลี่ยนแบบโอ้โหหลอกตัวเองนะว่าชอบรถติดจังเลยไม่ใช่ แต่ว่ามันมีอะไรดีๆที่เกิดขึ้นจากการที่รถติดบ้างไหม อันนี้คือการเปลี่ยนมุมมองสำหรับผมเนี่ยผมเจออย่างหนึ่งอ่ะจริงๆสองอย่าง อย่างแรกคือถ้าเกิดผมขับรถไปกับลูกและภรรยา ผมจะเปลี่ยนว่านี่คือเวลาที่เราได้คุยกันนะครับ เราจะหาเรื่องที่เราปกติไม่เคยได้นั่งคุยกัน อย่างลูกสาวเนี่ยจะไปเรียนต่อเนี่ยผมก็จะคุยเรื่องเรียนต่อกับลูกสาว เฮ้ยผมว่าอยู่บ้านเราก็ไม่เคยมานั่งคุยกันเพราะต่างคนต่างมีงานนะ ผมก็ทำงานของผมลูกสาวก็อ่านหนังสือของเขาอะไรเงี้ย แต่พออยู่ในรถได้คุยกันเรื่องนี้เลยได้คุยกับลูกชายเรื่องเรื่องชีวิต ซึ่งปกติก็ไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่ในเรื่องพวกนี้นะ กับอีก moment หนึ่งเวลาผมขับรถคนเดียว ผมได้ฟังพอดแคสต์ เดี๋ยวนี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะการฟังพอดแคสต์ได้ทันเนี่ย คือความสำเร็จอย่างหนึ่งของชีวิตนะ ก็ก็ท่านลองดูนะครับ ท่านทำได้ทั้งสองแบบคือลงแรงเปลี่ยนโลกใบเดิมเอง หรือเปลี่ยนมุมมองกับโลกใบเดิมนะครับ มาอันที่สองนะครับ พี่ตุ้มเขียนบอกว่าช่วงเวลาที่แย่ที่สุดคือช่วงเวลาที่ทรงพลังมากที่สุดเช่นกัน ผมว่าอันนี้เหมาะกับยุคนี้ปัจจุบันเลยครับ ที่เราเจอโควิด สิบเก้า เต็มไปหมด เรามีวัคซีนแล้วก็จริง แต่ก็ต้องคอยมานั่งกังวลว่าไอ้วัคซีนนี้มันจะมีผลข้างเคียงมากน้อยแค่ไหน เพราะว่ามันก็มีเคสให้เห็นนะ นี่คือช่วงเวลาที่แย่ที่สุดแถมโดนล็อกดาวน์บางคนก็มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจรายได้ โอ้เยอะแยะไปหมด แต่เราลองดูครับว่าช่วงเวลานี้มันสร้างอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับเราไหม บางคนบอกว่าโควิด สิบเก้า มันมาเขย่า ทำให้สิ่งไม่จำเป็นเนี่ยมันออกจากตัวเราไปนะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังพอสมควร มาดูอันถัดไปนะครับ พี่ตุ้มเขียนไว้บอกว่าอย่าพยายามเหมือนคนอื่น เขาเลือกคุณเพราะคุณเป็นคุณ โอ้โห ถูกต้องเลย คือ ที่เขาเลือกเรา ไม่ว่าจะเลือกเราในตำแหน่งหน้าที่ ไม่ว่าจะเลือกเราเป็นคู่ชีวิต ไม่ว่าจะเลือกเราเป็นเพื่อนหรืออะไรก็ตาม เป็นเพราะว่าเราเป็นเรานะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนอื่นเนี่ยเราจะไม่มีวันทำได้ดีเท่ากับคนคนนั้น เพราะเราคือตัวปลอมนั่นเองนะครับ เป็นตัวของตัวเองอะครับ เป็นเป็นข้อแนะนำที่ผมผมคิดว่าเป็นประโยชน์ แล้วก็น่าจะเป็นจริงอยู่ในเกือบทุกสถานการณ์ก็แล้วกันนะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พี่ตุ้มเขียนนะครับ ยิ่งเรารู้สึกว่าตัวเล็กเท่าไหร่ เราจะอ่อนน้อมถ่อมตนและปรารถนาดีต่อผู้อื่นมากขึ้น อันนี้ก็จริงเช่นเดียวกันนะครับ คือถ้าเรารู้สึกว่าเราแบบโอ้โหฉันเนี่ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็แปลว่ามีอีโก้นะ มี status มีสถานะที่สูงนะครับ เราจะเย่อหยิ่งอะ่ะ เรามีโอกาสจะเป็นแบบนั้นทำไมเธอไม่ ไม่ดูแลฉันอย่างดีทำไมเธอพูดจากับฉันแบบนั้นแบบนี้ พอเราตัวโตเนี่ยเราจะเริ่มมีมีความเยอะนะ มีความเยอะ ก็ ไอ้ไอ้ความปรารถนาดีของคนอื่นก็จะน้อยลงนะ พยายาม humble นะผมผมชอบคำภาษาอังกฤษคำนี้นะครับ humble ก็คืออ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ แล้วก็เราก็จะมีโอกาสที่จะทำดีๆให้กับคนอื่นได้เยอะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออเราเรายังตัวเล็กๆนะ เราน่าจะช่วยคนนั้นคนนี้ได้นะครับ แต่ก็อย่ามากจนกระทั่งเราไม่มั่นใจในตัวเองนะ บางทีมันก็ต้องมี balance นะ มาดูข้อแนะนำมันถัดไปครับ โลกนี้ไม่เคยมีทางตันสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้ อันนี้เป็นเป็นอีกคำหนึ่งที่ให้กำลังใจเราได้ดีเลยนะครับ คือบางทีเราบอกว่ามันไม่มีทางละมันเป็นทางตัน ถ้าเราไม่ยอมแพ้มันจะไม่ตันครับ ใช่ครับ บางคนบอกก็มันตันน่ะจะไปไม่ได้ไม่ไปไม่ได้ก็เปลี่ยนซอยไงไปไม่ได้ก็เปลี่ยนทางไงนะครับ มันก็คำว่าไม่มีทางตันไม่ใช่ว่าดันทุลังนะ มันไปถึงไม่ได้ฉันก็จะดันทุลังไปต่อไม่ใช่ มันหมายถึงว่าเราต้องเปลี่ยน ถ้าเราไม่ยอมแพ้เดี๋ยวเราหาทางไปจนได้แหละ ทางนี้ไปไม่ได้ก็ไปอีกทางหนึ่งนะครับ อีกอันนึงครับ ใต้แสงอาทิตย์เราเป็นแค่ผงธุลีไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเอ่ย ผมว่าคำแนะนำข้อนี้เนี่ยมันช่วยทำให้เราได้คิดนะ เราเนี่ยมันเป็นไม่ต้องแสงอาทิตย์แล้วแค่แค่ในโลกเราเนี่ยเราคือจุดเล็กๆในโลกเราแหละเขาบอกว่าเวลาเราเครียดเนี่ยนะลองจินตนาการว่าให้มองตัวเราเนี่ยเหมือนกับเป็น top bird eye view อะเป็นเป็นมองจากมุมบนเนี่ยเราค่อยๆทิ้งตัวห่างมาเรื่อยๆนะเวลาเราเครียดอะไรสักอย่างเนี่ยจินตนาการว่าเรากำลังมองตัวเราแล้วเราค่อยๆลอยไปอยู่ในอากาศอะค่อยๆลอยสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเราจะเห็นตัวเราเล็กๆๆๆลงเรื่อยๆจนกระทั่งนึกถึงภาพของการมองโลกจากอวกาศอะเราค่อยๆเล็กไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าโอ้โหปัญหาเรามันขี้ผงมากเลยถ้าเรามองแบบนั้นนะครับลองดูก็ได้นะครับใครที่รู้สึกเครียดรู้สึกแย่เนี่ยบางทีมันคือปัญหาเล็กเป็นผงธุลีไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลยนะครับ อีกอันครับเพราะโลกทุกวันนี้สิ่งที่มีราคามากที่สุดคือเวลาใครแย่งเวลาจากคนได้มากที่สุดคนนั้นชนะอ่าเรื่องธุรกิจมั้งเคยมีคำกล่าวนะเขาบอกว่า Netflix เนี่ยให้ทายนะครับว่าใครเป็นคู่แข่งที่สำคัญของ Netflix หลายคนอาจจะบอก Disney ใช่ไหม Amazon Prime ใช่ไหมที่มามามาแย่งลูกค้าใช่ไหมเขาบอก Netflix บอกไม่ใช่ฮะคู่แข่งที่สำคัญที่สุดของเขาคือเวลานอนของคน สิ่งที่ Netflix ต้องการคือแย่งเวลานอนมาให้มากที่สุดครับ จะได้มาดูไอ้สตรีมมิ่งดูวิดีโอของเขาให้มากที่สุด กลับมาครับราคาสิ่งที่มีราคามากที่สุดคือเวลาจริงๆนะถ้าเราใช้เวลาไปกับสิ่งไหนอ่ะไอ้ธุรกิจนั้นก็จะสำเร็จนะอย่างผมใช้เวลาไปกับ Facebook Facebook มันก็รวยอ่ะแล้วมันไม่ใช่ผมคนเดียวไงมันใช้ดึงเวลาคนเป็นพันล้านคนทั่วโลกไงนะครับ Google ก็เอาเวลาจากเราไปหลายๆแอปพลิเคชันก็พยายามจะแย่งเวลาจากเราเพราะว่านั่นคือความสำเร็จนะใครได้เวลาจากคนมากที่สุดคนนั้นชนะนะครับอ่ามาดูต่อครับ เวลาที่เราทำไม่สำเร็จเป็นเพราะเราพยายามไม่พอหรือว่าเทวดายังไม่ตื่นเออพูดแบบนี้แปลว่าความสำเร็จมันเกิดขึ้นจากสองทางหนึ่งคือความพยายามของเรา อันที่สองคือโชคนั่นแหละเทวดาหรือจะพูดเพราะๆก็คือโอกาสนะบางทีเราทำมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราพยายามไม่พอเราพยายามพอแล้วแต่ว่าโอกาสมันยังไม่เข้ามาเท่านั้นเองนะครับก็เป็นว่าเป็นกำลังใจให้ละกันที่ถ้าใครคิดว่าพยายามพอแล้วเนี่ยก็รอโอกาสนะครับมันคงมาแหละมันมัน ต้องมาแหละนะครับ ถ้าเราพยายามพอนะ แต่ถ้ายังไม่พยายามพอก็พยายามให้มันมากขึ้น เพราะว่าความพยายามเป็นอะไรที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเรานะครับ มาดูถัดไปครับหนึ่งคำถามไม่ได้มีคำตอบเดียว อาจมีคำตอบที่ถูกต้องมากกว่าหนึ่งก็ได้อ่าอันนี้เหมาะสมสำหรับคนที่อาจจะชอบทะเลาะกับเพื่อนนะในทุกๆเรื่องอะว่าอันเนี้ยมันต้องเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเท่านั้น จริงๆในหลายหลายๆเรื่องอาจจะเป็นแบบนั้น แต่หลายๆเรื่องก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งคำถามที่พี่ตุ้มพูดไม่ได้มีคำตอบเดียวนะ มันอาจจะอันนี้ก็ถูกและอันนั้นก็ถูก ส่วนตัวเวลาสอนหนังสือเนี่ยผมมักจะให้นักศึกษาช่วยระดมความคิดเห็น ให้คำตอบมา แล้วผมต้องบอกเขาเสมอนะ บอกไม่ต้องกลัวผิด เพราะว่ามันคือความคิดเห็น ความคิดเห็นไม่มีคำว่าผิดนะครับ แต่ว่าหลายๆอย่าง solution ก็เช่นเดียวกันนะ มันอาจจะมีทั้ง เออ อันนี้ก็ได้ แต่อันนั้นก็ไม่เลวนะครับอ่ะ ถัดไปครับ ความล้มเหลวคือโฟมล้างหน้าที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการล้างเครื่องสำอางแห่งความฝัน และความเชื่อมั่นที่เคลือบอยู่บนใบหน้าของเรา โอ้โห เปรียบเทียบได้คลาสสิกมาก นึกถึงโฟมล้างหน้าออกใช่ไหมเวลาหน้ามันๆมันก็ใช้โฟมใช่ไหม คราวนี้ไอ้สิ่งที่เราติดอยู่คืออะไร คือเครื่องสำอางที่เราติดอยู่มันคือความฝันและความเชื่อมั่น ตอนแรกเนี่ยโอ้ยฉันทำธุรกิจเหรอสบายมากธุรกิจเรื่องเล็ก สบายทำรวยแน่นอน ฉันมั่นใจตัวฉันน่ะเก่งจบ เอ็ม บี เอ มานี่มีทั้งความฝันและความเชื่อมั่น แต่พอทำปุ๊บความล้มเหลวนี่โฟมล้างหน้าเลยนะไอ้ที่ฝันไว้ที่เชื่อมั่นไว้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายแบบนั้น แต่ไม่ได้แปลว่าให้เราท้อใจนะ แต่ให้เรากลับมาที่ความเป็นจริงครับ หลายๆอย่างเนี่ยเราต้องเรียนรู้อีกเยอะ เราต้องพัฒนาตัวเองนะครับ ประเภทที่แบบว่าหวังรวยเร็ว ซื้อหุ้นครั้งแรกจะรวยทันที ซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้นะครั้งแรกอะแต่ว่าในระยะยาวอะมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นทุกครั้งนะครับ หลายๆคนประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นเนี่ยอยู่ในตลาดมา ยี่สิบ ปี สิบ ปีกว่าที่มันจะ take off อะ take off คือประสบความสำเร็จจริงๆอะเจ็บมาเยอะพูดง่ายๆนะครับ มาดูต่อนะครับ ทุกคนล้วนสามารถทำผิดได้แต่ไม่ควรบ่อย ที่สำคัญเมื่อรู้ว่าผิดก็ขอโทษ จากนั้นก็อย่าทำผิดซ้ำอีก คือผิดได้ แต่หลายคนเนี่ยชอบไปคิดบอกว่า อ๋อ เขาบอกผิดได้เลยผิดแหลก คนละเรื่องนะ ผิดได้เนี่ยคือให้เรากล้าทำ แต่ทำให้เต็มที่ไม่ใช่ทำแบบสะเพร่า ผิดแบบไม่ได้ดูดูสนใจอะไรเลย แล้วบอกเขาบอกว่า fail fast fail forward อะไรเงี้ย ชอบพูดใช้คำเท่ๆอ่ะแต่จริงๆมาจากคำความขี้เกียจ คือแบบว่าฉันฉันจะทำนู่นทำนี่โดยฉันไม่สนสนใจเลยอันนั้นไม่ใช่นะ ผิดได้แต่ไม่ควรบ่อย ที่สำคัญถ้าผิดทำอะไรครับ อย่าไปโยนความผิดให้คนอื่นว่าผิดเพราะเธอผิดเพราะคนนู้นผิดเพราะคนนี้ผิดแล้วขอโทษแล้วอย่าทำซ้ำ ถ้าทำซ้ำมันแปลว่าเราไม่ได้สนใจจริง ผมว่าเป็นอะไรที่เป็นบทเรียนที่ดีเลยล่ะ อ่า ถัดไปครับ เด็กรุ่นใหม่เหมือนกับนก อย่าไปคิดเปลี่ยนนิสัยของนก แต่ต้องเข้าใจว่านกต้องการอะไร คือจริงๆไม่ไม่ว่าจะเป็นนกหรืออะไรต่างๆนะเป็นสุนัขเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าพูดสุนัขเดี๋ยวมันจะดูเป็นไม่ไม่ดีอะไรอย่างนี้ก็ได้มั้ง คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันเหมือนเหมือนนกกันแล้วกันนะ คือถ้าเกิดเราบอกว่าห้ามบินนะเธอห้ามบินฉันไม่ให้เธอบินเลยการบินเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลยเพราะฉันบินไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ work หรอกเพราะนกมันต้องบินนะครับเราเราเปลี่ยนนิสัยนกไม่ได้แต่เราต้องเข้าใจว่านกมันต้องการอะไรทำไมเขาถึงต้องการบินเพราะมันเป็นธรรมชาติเขาหรือเปล่า เด็กรุ่นใหม่หรือเด็กวัยรุ่นเนี่ยเขามีความคิดความอ่านของตัวเองทั้งๆที่จริงๆเราผู้ใหญ่นะหลายๆคนบอกว่าอยากให้เด็กคิดได้เป็นคิดได้เองอะไรเงี้ยแต่พอเขาคิดเองจริงๆแล้วมันไม่ตรงกับความคิดของเราบางทีเราไปกดเขาเราบอกว่าไม่ได้ต้องคิดแบบพ่อคิดไม่ได้ต้องคิดแบบแม่คิด อาจจะไม่ดีนักนะครับเราเตือนได้เรามีประสบการณ์เราบอกข้อดีข้อเสียได้แต่สุดท้ายนะสำหรับผมนะครับส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเขาควรจะต้องได้รับการตัดสินใจเขาโตพอแล้วล่ะนะครับที่เขาจะสามารถจะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้แต่เราเตือนได้ครับไม่ได้ห้ามเตือนแต่ไม่ใช่ไปบังคับเขาทุกเรื่อง ถัดไปฮะทุกครั้งที่แพ้เราต้องยอมรับว่าแพ้แต่อย่ายอมแพ้ คนละแบบกันนะยอมรับว่าแพ้กับยอมแพ้ต่างกัน สมมุติเป็นกีฬาเลยละกันเป็นฟุตบอลแข่งสู้ทีมนี้ไม่ได้แพ้มา ห้าศูนย์ ยอมรับว่าแพ้แปลว่าไม่ไปโทษว่ามันเป็นเพราะกรรมการช่วย มันเป็นเพราะสนามหญ้ามันยาวเกินไป มันเป็นเพราะนอนไม่พอเป็นอย่างนี้คือไม่ยอมรับว่าแพ้ แต่อย่ายอมแพ้แปลว่าไม่ใช่ว่าโอ๊ยฉันไม่มีวันสู้ได้แล้วฉันเลิกฉันไม่สู้อีกต่อไปแล้วฉันเลิกเล่นบอลดีกว่าไม่ใช่ ยอมรับว่าแพ้ครับเราสู้ไม่ได้จริงๆอะไรบ้างที่เราสู้ไม่ได้แล้วกลับมาซ้อมกลับพัฒนากลับมาฝึกฝนนะครับเพราะนั้นยอมรับว่าแพ้กับยอมแพ้คนละคำกันและคนละเรื่องเลยนะครับ ถัดไปฮะ สิ่งสำคัญที่สุดเมื่อเราพ่ายแพ้คือเรามีปฏิกิริยาต่อความพ่ายแพ้อย่างไรร้องไห้แล้วหย่อนตัวลงในถังแห่งความเศร้าหรือเรียนรู้ที่จะเติบโตจากความพ่ายแพ้อ่ะต่อต่อยอดจากเมื่อกี้เลยฮะ แพ้แล้วไอ้แพ้เนี่ยจบไปแล้ว ไอ้สิ่งที่จะทำให้เราสำเร็จหรือไม่สำเร็จคือหลังจากแพ้ครับ หลังจากแพ้ถ้าเกิดเราจบร้องไห้แล้วหย่อนตัวลงในความถังแห่งความเศร้าก็คือโอ้ฉันเศร้าชีวิตฉันจบแล้วฉันแพ้แล้วฉันไม่มีทางสู้แล้ว มันก็จบตรงนั้นฮะ ถ้าเราอยากสำเร็จเราคือเรียนรู้ที่จะเติบโตจากความพ่ายแพ้เอาละแพ้มันกลับไปแก้ไม่ได้ทำธุรกิจแล้วเจ๊งกลับไปแก้ไม่ได้แต่จะทำอะไรหลังจากนั้นเราได้รับบทเรียนอะไรสำหรับการทำธุรกิจที่ล้มเหลวในครั้งนั้นสำหรับการจีบผู้หญิง ที่ ไม่สมหวังในครั้งนั้นสำหรับชีวิตคู่ที่มันล้มเหลวในครั้งนั้นอะไรเงี้ยนะครับก็ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเรียนรู้นะ ถัดไปครับเราทุกคนล้วนผูกพันกับบุคคลอื่นฉันอยู่ภายใต้เราและไม่มีมนุษย์คนใดอยู่อย่างโดดเดี่ยวอันนี้เมื่อวานรีวิวไปผมจำได้ คือไม่มีใครทำอะไรสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับ มันต้องเราอะนะไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามอะบางคนบอกอาจารย์เคยพูดว่าพอดแคสต์ที่อาจารย์ทำอาจารย์ทำคนเดียวใช่ครับ ตั้งแต่เริ่มอัดจนกระทั่งจบ แต่พอดแคสต์นี้จะไม่สำเร็จได้เลยถ้าไม่มีคนฟัง มันไม่ใช่ผมคนเดียวครับ ทุกท่านที่ฟังอยู่ ตอนนี้เวลานี้เลยเนี่ยท่านคือองค์ประกอบส่วนหนึ่งของความสำเร็จของของ Nopadol's Story นะ จริงๆอ่ะท่านเป็นส่วนสำคัญกว่ากว่าไม่แพ้ผมเลยก็แล้วกันนะ ผมเป็นคน generate เนื้อหามา แต่เนื้อหานี้มันจะ meaningless เลยถ้ามันไม่มีคนฟังนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะครับ อย่าอย่ารู้สึกว่าอันนี้เป็นเพราะเราคนเดียวนะ อันถัดไปนะครับ ความกล้าหาญไม่ใช่ความบ้าบิ่น ความกล้าหาญคือรู้ว่าอะไรควรทำและไม่ควรทำชอบอีกแล้วนะครับ คือคนเข้าใจว่ากล้าหาญคือทำมันทุกอย่างทำมันทุกเรื่องอันนั้นเขาเรียกบ้าบิ่น บ้าบิ่นคือทำไม่คิด กล้าหาญคือรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำบางทีการไม่ทำอะไรก็คือความกล้าหาญนะ เช่นเรารู้ว่าเรื่องนี้มันไม่ถูกต้อง มีคนให้เราทำมีเงินมาให้เราโน่นนี่นั่น แต่มันไม่ work เราไม่ทำเนี่ย นี่คือความกล้าหาญอย่างมากนะ เพราะฉะนั้นกล้าหาญไม่ใช่บ้าบิ่นอชอบนะครับ ก็วันนี้เอาสั้นๆแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งก็คิดว่าน่าจะเหมาะสมกับการอัดอีกตอนหนึ่ง เพราะว่าไม่งั้นก็จะยาวจนเกินไปนะครับ เป็น จะเรียกว่าอะไรครับ เป็นการ์ดที่ได้มาจากหนังสือเอ่อเรื่องธรรมดาสามัญประจำบ้านของพี่หนุ่ม เมืองจันท์นะครับ พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันท์นะครับ อ่านแล้วมันเออมันได้ข้อคิดดีๆ ก็เลยขออนุญาตเอามาแชร์กันละกันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากสถานการณ์โควิดนะครับ ดูแลรักษาตัวพยายามลดการเดินทางหน่อย ลดการไปที่ชุมชนหน่อยนะครับ ใส่หน้ากากแบบเข้มข้นนะฮะล้างมือนะครับ social distance ทำทุกอย่างเท่าที่ท่านจะทำได้ถึงแม้ว่าท่านอาจจะรู้สึกว่าท่านไม่เป็นไร นะผมผมเรียนแบบนี้ว่า คนใกล้ตัวเป็นกันเยอะมากต้องบอกแบบนี้เลยนะ อย่างน่าตกใจนะครับ อย่างน่าตกใจ แล้วก็บางทีท่านไม่เป็นไร ท่านอาจจะส่งต่อเชื้อไอ้ตรงที่มันน่ากลัวคือมันมันมันไม่รู้นี่แหละ ผมว่าคนติดติดเนี่ยเขาไม่ได้กะว่า จะเป็นไรทุกคนเนี่ย คือเฮ้ยฉันรู้ว่าฉันมีโอกาสติดแต่ฉันไปดีกว่าน้อยคนที่จะเป็นแบบนั้น ยกเว้นเป็นแพทย์พยาบาลซึ่งน่าเห็นใจมากนะอันนั้นคือเขารู้เลยนะว่ามีความเสี่ยงแต่เขาก็ต้องไปช่วยเหลือ ซึ่งต้องต้องขอขอบคุณแล้วก็ให้กำลังใจแพทย์และพยาบาลและคนที่เกี่ยวข้องอย่างมากเลยนะในระบบสาธารณสุขของไทยนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ที่ติดติดกันเนี่ยคือคงไม่ติดหรอกเนี่ยผมว่าความคิดเนี้ยอันตรายครับ ไอ้คงไม่ติดหรอกติดกันมาเยอะแล้วนะครับ ก็ ผมไม่ได้ขู่ให้กลัวนะ แต่ว่าผมผมอยากให้ ระมัดระวังให้เต็มที่มากกว่ามากกว่าปกติก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.